สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Chai Channel DIY นะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กับงานซ่อมหลอดไฟกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำหลอดไฟ อันนี้ครับจะเป็น LED ดวงเล็กๆนะครับ ที่ติดกันอยู่ในอาคารบ้านเรือนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองก่อนนะครับ ทดลองให้ชมดูครับ เดี๋ยวลอง เสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ ไม่ติดนะครับ เราก็จะ มาถอด ครับทำการตรวจเช็คภายในนะครับ ก็แกะฝาออกมามัน รุ่นนี้จะแกะฝาออกมาง่ายนะครับ บิดออกนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูใหม่นะครับ ดูนะครับมันติดนะครับ แต่ว่าติดไม่ทุกดวงติด ลีๆนะครับ จะมีไม่ติดอยู่2ดวง นะครับ 2-3 ดวงตรงนี้นะครับ ติด เราก็เดี๋ยวเราจะเอาถอดออกมาแล้วก็ขูดหัว พลาสติกออกนะครับ เพื่อที่จะทำการ บัดกรี ตะกั่วเข้าไปแทนนะครับ มันหัวมันขาดมันไม่ครบวงจรมันก็จะไม่ติดนะครับ หลังจากถอดปลั๊กออกแล้วนะครับเราก็จะมาขูดหัว LED นะครับแงะเอาพลาสติก ที่อยู่ ด้านบนออกนะครับ ให้มันเหลือแต่ฐาน โลหะด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมบัดกรีเข้าไปนะครับ ให้สองขั้วไฟมันเดินถึงกันนะครับ ขูดเสร็จแล้วเราก็จะเอาหัวแรงเชื่อม นะครับ เชื่อมตะกั่วเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเสียบไฟกันดูก่อนนะครับ ดวงแรกยังไม่ติดนะครับ เพราะมันขาดหลายดวงนะครับ นี่ทดลองให้ดูนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมขูดหัวต่อไปนะครับ แล้วก็เชื่อม มันยังขาดวงจรอยู่นะครับ หัวที่มันไม่ติดนะครับ มีอยู่ 2-3 หัว หลังจากขูด สะอาดดีแล้วนะครับ เราก็จะทำการใช้หัวแรง หัวจีตะกั่ว เชื่อมสองขั้วให้มันติดกันนะครับ หัวที่มันไม่ติดนะครับ เราก็จะแกะ ครับแล้วก็เชื่อม ให้มันถึงกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาลองเสียบไฟดูนะครับ ก็จะติดอย่างเงี้ยครับ ก็ สว่างใช้งานได้ปกติครับ สว่างมากเลยนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาฝาครอบมาครอบ นะครับ ครอบให้ดูนะครับ ครอบฝาครอบแล้วก็ยังสว่าง ไม่ได้แตกต่างจาก ของเดิมเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับท่านที่จะลองทำนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ เวลาทำก็ถอดปลั๊ก นะครับ เวลาตรวจเช็คนะครับ ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ เพราะมันเป็นไฟแรงสูงนะครับ อาจจะทำอันตรายกับ เราได้ถ้าเกิดเราทำผิดพลาดไปนะครับ